ขอเสียงต้อนรับปรบมือนักเตะทั้งสองทีมเลยครับทางด้านบาลานซ์เอฟซีครับพบกับทางด้านม้ออโต้ครับ
มามาดูเกมนะครับในครึ่งเวลาแรกครับทางด้านของ บลาย เอฟ ซี นะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับได้เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นเกมก่อนนะครับ โดยเจ้าเบียร์นะฮะวันนี้ครับทางด้านของบาลานที่มาใน ชุดสีน้ำเงินครับฉลามชลนะฮะเจอกับทางด้านของม้ออโต้ครับในเสื้อขาวและเปิดตัวมาใน สีเสื้อใหม่นะครับ ทั้งสองทีมนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แล้วนะพี่มัดนะอยู่ในเกณฑ์การรับรางวัลแล้วนะครับ เอาไปต่อเกมครับทางด้านของ ม้ออโต้นะครับในเสื้อสีขาวนะครับ เอาตั้งเตะขึ้นมาครับทางด้านของบาลานซ์ เอฟ ซี นะฮะ เปิดยาวจังหวะนี้แล้วเอายังไงโอ้ยอาจารย์ตองครับ โอ้รับแล้วหลุดครับ โอ้เสียคลีนชีทไปแล้วครับ โอ้พลาดแล้วครับอาจารย์ต๋องครับไม่ได้คลีนชีทแล้วครับวันนี้ครับ โอ้เอาครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้นี่เครื่องยังไม่ร้อนครับ ไปแล้วครับทางด้านของบัลลานครับนำแล้วนะฮะ เอาลุยต่อครับทางด้านของม้ออโต้ครับ โอ้ครับด้านซ้ายครับเจ้าบอล เปลี่ยนคืนมาตั้งใหม่ครับ เอาตรงกลางครับเจ้าเพชร จ่ายตรงนี้แรงนะครับโอ้โหจ่ายยัดนี่เหมือนกับยิงเลยนะฮะ อ่าครับโดนแล้วครับม้ออโต้ครับโอ้อาจารย์ต๋องครับเสียคลีนชีทไปแล้วครับ เอาลูกทุ่มครับทางด้านของบัลลาเอฟซีนะฮะ ครับได้ทุ่มกีฬาขึ้นมาครับ เจ้าอาร์ตนะครับนักเตะหมายเลขสิบเก้านะครับ ขึ้นมาเจ้าเบียร์ อย่างบางได้ครับ ล็อกจังหวะนี้ เอาครับเข้าตรงกลางครับเจ้านายนายได้ซัดแล้วนะข้ามคานครับโอ้โห ทางด้านของบลันซีครับวันนี้ครับมาคึกจริงๆนะฮะ โอ้ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับเอาทางซ้ายครับไหลขึ้นมา ล็อกจังหวะนี้ยังไง ปล่อยมา โอ้ครับได้ยิงครับลิมนะฮะยิงฉลับครับลูกนี้แต่เป็นลูกทุ่มอยู่แล้วด้านขวาครับทางด้านของมอโต้มาที่โบวี่ครับ โบวี่โดนกับเจ้าเบียร์โบวี่เปิดเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านครับเตะสกัดทิ้ง นี่ครับพยายามจะประสงค์เอาแฮนด์บอลครับไม่ชัดเจนนะฮะ อาจารย์หลอดปรีนแมลงเข้าตานะฮะมองไม่เห็นนะฮะฝุ่นมันเข้าตานะครับ ไม่ชัดเจนครับเอาครับเจ้าวาดเจ้าวาดลูกนี้ไม่ผ่านนะครับอย่างได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับทางด้านของบาลานซ์ เอฟ ซีนะฮะ ลองตัดเข้าได้มายังไงแล้วยิงยังติดบอลครับเจ้าเกียว เอาตรงกลางเติมขึ้นมามิสเตอร์บอล บอลขึ้นมาตั้งใหม่ครับ ลิมนะฮะจ่ายด้านขวาไป โอ้ตรงว่ามาโต้ครับฤดูกาลนี้เกมเร็วขึ้นครับ เอาข้อหนึ่งสองมาเอาแล้วพยายามจะตัดจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับโอ้โห เจ้าใหญ่ครับอ่าเจ้าบอลนี้เข้าไปช้าครับฟรีคิกครับทางด้านของ บาลานซ์ เอฟ ซีนะครับ เอาครับ มาที่เจ้าเพชรนะครับด้านซ้ายมาที่บอล มิสเตอร์บอลเลี้ยงเข้ามายังไงครับเกล คืนมาเพชรเพชรเปิดแล้วเมื่อทุกที่กายิงครับข้ามขาดนะฮะโอ้โห ก็ลูกเกมถือว่าดีขึ้นครับทางด้านของมอโต้นะครับ กับฤดูกาลที่แล้วนะฤดูกาลที่แล้วต้องว่าการออกบอลให้บอลช้าเกินไปครับฤดูกาลนี้มีการปรับตัวนะฮะ สังเกตการออกบอลครับ speed บอลถือว่าไวขึ้นนะครับ เปิดตัวได้เปิดตัวมาดีเลยนะครับ เปิดตัวมานี่ในแบบที่แล้วนี่ชนะครับสัปดาห์ที่แล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับโดนทำไปก่อนแล้วครับ
อ้าวโอ้โหแล้วดูแต่ลอดขาไปลูกนี้ยังได้ครับโอ้เข้าซ้ายยิง ไม่ดีครับลูกนี้
โอ้ ถือว่ายิงไม่ดีครับยิงด้วยซ้ายครับพุดดิ้นครับ เปิดยาวโดนตะข่ายบนครับลูกนี้ ให้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านของมาโต้ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับทางด้านของมอโต้ ถ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้ยังไงครับเจ้าเพชร เพชร เพชรเลี้ยงจี้เข้ามามาที่โบ โบนี่ครับจอมคลึงครับมิสเตอร์โบยิงจังหวะยิงแม่ทีตัวบล็อกครับ ชันแลบลูกนี้ครับโดนตะข่ายบนนะครับได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะทางด้านของมอโต้ครับ ยังไงโบไหลขึ้นด้านขวามาลิ้มตัดเข้าในลูกนี้เอาได้ซัดอีกทีโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เปิดจังหวะแรกนี่ต้องว่าติดบล็อกอยู่นะครับ โอ้โหนี่ครับพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างหนักเลยครับทางด้านของมอโต้ครับ ต้องเตะขึ้นมาครับทางด้านของ ไลฟ์สี่ ก็ยังครองเกมได้อยู่ครับโบไหลด้านขวามาเปิดแล้วโบอีกทีโบยังไงเข้ามาเจ้าเพชรเจ้าเพชรจะต่อส้นจังหวะนี้ไม่ผ่านครับอ่าจังหวะนี้ครับยังได้ครับขึ้นมาเจ้ากิวเจ้ากิว กิวยังไงโดนประกบอยู่วนหนีครับพึงหนีมาที่เพชรเพชรจ่ายเข้าในมาที่โบโบขึ้นตั้งทีครับเพชร ปล่อยแถวสองลุยตั้งป้อมแล้วได้กด อ่ายังติดกองหลังอยู่ครับ โอ้ นี่ครับกระตุ้นกันยกใหญ่เลยครับทางด้านมอโต้ครับ เอาครับเวลาครับ เอฟ ซี สวนกลับขึ้นด้านซ้ายมาที่เจ้าเบียร์จับบอลลงแล้วลูกนี้แม่กองหลังครับยังเคลียร์ทิ้งออกไปครับ ได้ทุ่มอยู่ครับทางด้านของบลาเอฟซีนะครับ เอาลูกทุ่มครับด้านซ้ายครับ บลาเอฟซีทุ่มเข้ามาจังหวะนี้นะรับได้ครับอาจารย์สองแล้วนะ ไปโดนเข้าช้าครับโอ้ อาร์ตี้ครับ ไปแทงเข่าพุงไปที่อาจารย์ต๋องครับ
ขึ้นเกมใหม่ทีครับออโต้ทางขวาลองยิง ไม่เข้ากรอบครับแม่เน้นทางด้านยิงไกลเป็นหลักเลยครับตอนนี้
ส่วนเรื่องของเวลาที่สอบถามอาจารย์หลอดได้เลยนะฮะสอบถามผู้สินได้เลยครับ
ใช่ครับสามารถสอบถามดูได้นะครับ
สกอร์บอร์ดนี่เจตบอกว่าไปซ่อมที่อิตาลีอยู่นะฮะยังไม่มาครับ
ต้องรอก่อนครับชิ้นส่วนนำเข้านะครับแยกมานะครับมันแยกมา
เจตบอกครับเจตเจตบอกครับ เจตบอกว่าไปซ่อมที่อิตาลีครับ อยู่เมืองมิลานนะครับ
ได้ครับเพราะเรื่องเวลานี้มันต้องแบบเป๊ะๆเลยนะครับ อุปกรณ์บางชิ้นนี่ต้องมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องต้นตำรับนาฬิกาเลยครับ
สวิตเลยแหละฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ไปสองเมืองเลยนะฮะทั้งอิตาลีทั้งสวิตนะครับ
ใช่ครับต้อง ของดีครับต้องรอหน่อยครับ
นะฮะ ไม่เป็นไรครับก็ที่เราสอบถามผู้ตัดสินได้เลยครับที่ข้อมือครับ เก่งอยู่แล้วก็เวลาไม่เกี่ยวครับ บอลยาวมาเจ้าคิวเข้ามาเจ้าโบไหลมาด้านซ้ายบอลไม่ถึงครับโอ้โห นี่ครับยังสกัดทิ้งครับ กองหลังทางด้านของบลายเอฟซีครับลูกทุ่มครับด้านซ้ายมออโต้ ทุ่มยังไงทุ่มเข้ามาจังหวะนี้แล้วเปิดเอ้ายังทันอยู่ครับตามเสียงนกหวีดเลยครับตัดได้ครับสวนกลับแล้วโดนแย่ลูกนี้บอลครับมาที่อาจารย์ต๋องครับ เอาขอเท้าสู่เท้าครับรีบให้ตรงกลางมา เจ้าเพชรเจ้าเพชรไหลเข้ามาไม่ถึงกิวครับโดนสกัดไว้ อ่าครับเคาะเท้าสู่เท้าครับออโต้เอ้าจังหวะนี้ยังไงทางได้ครับเข้ามาโบวี่ โบวี่โดนแซะลูกนี้ได้ฟาวล์ครับโอ้โหนี่ครับพยายามจะบอกผู้ตัดสินว่าใช้ไหล่นะครับ แต่ผู้ตัดสินไม่ฟังครับ มาจากด้านหลังนะครับ ฟรีคิกนะฮะ
ฟรีคิกบ้างแล้วครับทีนี้ ยืนนัดแนะกันแล้วครับสองคนนะครับ จะเป็นใครอยู่นะครับ น่าจะเป็นเจ้าบอลแล้วลักษณะแบบมีซอยเท้ามายิงครับลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ
โอ้ถือว่าข้ามคันนิดเดียวครับประมาณสามเมตรครับเจ้าบอล
ยิงบ่อยนะครับแม่ได้ยิงเยอะด้วยครับมอโต้แต่ว่ายังไม่เข้าประตูเลยครับ ถ้าเข้ากรอบนี่ก็นับครั้งได้ครับ
ก็ถือว่าเกมเร็วขึ้นกับฤดูกาลที่แล้วครับทางด้านของมอโต้ครับ สปีดบอลนี้ดูไวขึ้นก่อน ลีกที่แล้วครับ เนื่องจากว่าได้เสื้อใหม่นะครับเสื้อใหม่ก็จะเล่นดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ นี่ครับยังบุกไม่ขึ้นครับทางด้านของบาลานซ์เอฟซี ไม่ผ่านครับจังหวะนี้โบวี่โบวี่ให้สั้นๆมาหนึ่งสองมาไม่ถึงโบครับ เตะสกัดทิ้งออกข้างก่อนครับทางด้านของบาลานซ์เอฟซีครับ โดยทางด้านของเฮียยงนะครับ เอาทุ่มเข้าในมาลูกนี้เฮียยงมงสกัดไว้ยิงสวนลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปนะครับ เปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนตัวนะฮะทางด้านของ บาลานซ์เอฟซีนะครับ ส่งทางด้านของเจ้าแม็กนะครับลงมานะครับ ของเจ้าอาร์ตนะครับ ทุ่มขึ้นมาครับมาออโต้ลูกไหนต้องว่าเน้นเลยครับโดยเฉพาะการมาของเจ้าบอลกับเจ้าโบครับ สองกองกลางตัวรุกนะครับเสริมทัพเข้ามาใหม่นะครับ ซื้อมาด้วยค่าตัวประมาณสิบปอนด์นะครับ เป็นขนมปังปอนด์นะครับ เอาเข้าในมาครับจังหวะนี้ครับบาลานซ์เอฟซี โอ้ไล่ต่อไล่จังหวะนี้ครับเล่นตามเสียลูกบินเลยครับเพชรล็อกตีมาเอาแม็กกลางลูกนี้คืนนายนายเลี้ยงเจียวมาล็อกตัดเข้าซ้ายโดนขวางครับโอ้โห นี่ครับ อาจารย์หลอดมาที่จุดเกิดเหตุเลยครับ ชัดเจนนะฮะ ได้ฟรีคิกครับทางด้านของบาลานซ์เอฟซีนะครับบอลข้ามแดนนะครับรอฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้อยู่ที่บอลนี้คือโจโจ้ กำแพงมิดใช้ มาสามคนนะครับทางด้านของมอโต้ ฟรีคิกครับโดยโจโจ้เชวี่โจโจ้แล้วได้ซัดตรงนี้เอ้าโอ้ข้ามคานครับนิดเดียวนะฮะ นี่ครับ สิบเอ็ดนาทีผ่านนะครับเหลืออยู่ เก้านะครับบวกเลขเป็นนะครับสิบเอ็ดบวกเก้านะครับ ได้ยี่สิบพอดีนะฮะ กดตัวเลขอยู่ประมาณสามนาทีครับก่อนจะตอบได้นะครับเอาขึ้นด้านซ้ายมาที่บอล ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ทางด้านของมอโต้ ไปด้านขวา โอ้ยครับเจาะยังไงครับบาลานซ์ซีต้องลงไปคุมโซนในแนวรับแล้วครับ ให้ทางซ้ายครับต้องฝากตัวไว้ที่โบครับโบวี่ครับความหวังของทีมแล้วได้ซัดลูกนี้มายัง ปัดทิ้งนะครับกิวซ้ำอีกทีเซฟได้ซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับเตะสกัดทิ้งออกมาโอ้โหนี่ครับเริ่มบุกหนักแล้วครับทางด้านของบอลโต้ ทุ่มจากริมเส้นด้านซ้ายทุ่มเข้ามาให้สั้นๆมาเปิดเข้าได้มงสกัดมาบอลโต้หลุดมาทางซ้ายเจ้าบอลบอลจับแล้วบอลมันยาวนะฮะออกหลังสปีดมาไม่ทันครับ ทางสนามนี้ขอเปลี่ยนตัวนะครับ แก้เกมแล้วครับวันนี้ครับ กัปตันก๊อฟนะวันนี้ไม่ลงนะครับ ยืนเป็นผู้จัดการทีมนะฮะคอย คุมเกมข้างสนามนะครับ นี่ครับมีการแก้เกมมาสองตำแหน่งครับมาดูครับรูปเกมทางด้านของ มอโต้ครับจะเป็นยังไงนะฮะ เอาแล้วเปิดยาวนี้มงสกัดฉลับครับออกหลังครับได้ลูกเตะมุมครับทางด้านของ บาลาเอฟซีนะครับ พันธคิกเอาแล้วเปิดฉลับลูกนี้ครับได้เตะมุมอีกทีครับทางด้านของบาลาเอฟซี โจโจ้เล่นตัดมาที่นาย โบวี่ลงมาช่วยโบวี่นี่ครับคล่องครับให้ลูกนี้ไม่ทะลุครับตัดไปแล้วครับใหญ่ จังหวะนี้ยังไงเจ้าแม็กแม็กจะไปเองครับโอ้โหไม่ยอมจ่ายครับ เดี๋ยวนี้มีเติมรอด้านในอยู่ครับจะ ใช้คนเร็วกระชากไปครับ บอลยาวเข้าใส่ด้วยเอาจับลงเลยกินเอาได้ยิงโอ้โหติดแซมครับ ติดขาซ้ายครับโอ้ โหนี่ว่าเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ครับมาโต้ มาครับได้ทุ่มครับ ทางซ้าย โดนบีบเร็ว บางแล้วให้สั้นๆมาแล้วโจโจ้ตัดไว้ได้ครับเปิดไหม เลี้ยงจี้เข้ามาจับไปเองเอาแล้วยังไงโบนี่ครับยาวกว่าครับโบกระชากมาแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหยังข้ามคานครับมาซุปเปอร์โบครับโอ้ฤดูกาลนี้ครับ มาเป็น กองกลางตัวรุกครับให้กับทางด้านของมาโต้ครับโอ้โห นี่ครับเป็นการซื้อตัวมาที่คุ้มเลยคุ้มค่าเลยครับโดยเฉพาะเกมแดนกลางครับ โอ้จังหวะเสียจบไปพบนิดเดียวนะครับ ก็ยังตีเสมอไม่ได้นะครับ เอาลูกทุ่มครับมาโต้ อ่ะแล้วให้กันไม่ดีครับจังหวะนี้อ่ะเชียร์ทุ่มให้กับบาลานซ์เลยครับ ทางซ้ายครับโจโจ้ โจโจ้ไมออกซี่ ครับยังไงแม็ก แม็กมาที่โจโจคลึง โอ้โหโดนประกบอยู่ครับขึ้น แม็กแม็กซีเปิดเข้ามาจาตองปัดจังหวะสุดท้ายครับมา ไปโดนทางด้านของ เจ้าเบียร์นะครับออกหลังครับได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาทางด้านของมออโต้นะครับเล่นเร็วด้านซ้ายมาเลยครับมาที่บอล บอลโดนปีกอยู่กับวางด้านขวา เอายังไงลูกนี้ล็อกเอวขึ้นมา ให้ตรงกลางมาโบเอาแล้วพยายามจะแย่งเร็วพี่ลูกสองครับแล้วไหลมาลูกนี้ไม่ผ่านครับสุดท้าย พยายามจะแย่งจังหวะนี้ครับเอาครับล็อกมาเฮียยงเฮียยงโดนตัดมากิดแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหเสาแรกครับปัดไม่ได้ครับโอ้โห นี่ครับผู้สาวตัวของมาลายเอฟซีครับจะเอาคลีนชีทให้ได้ครับวันนี้ครับ โอ้โห ได้ทุ่มอยู่กับมอโต้ เข้าในหนึ่งสองมาเอาแล้วลั่นครับลูกนี้สวนกลับสับปีดแข่งกันมาโอ้เจ้าบอลนี้ไวกว่าครับตีดสกัดทิ้งออกข้างนะ บอลทุ่มครับทางด้านของบัลลาน เบียร์ทุ่มมาไม่ผ่านครับดักเอาไว้ไม่ให้บอลด้านขวาลึกไปสวนกับด้านซ้ายมายังไงจับทางบอลแล้วได้ซัดตรงนี้โอ้โห super save ครับ พอจะเสียบมุมอยู่แล้วครับอาจจะสองนะปัดทิ้งออกหลังครับ โอ้นี่ครับความหนึบนะครับ อ่าภาษาว่าลูกศิษย์ให้กำลังใจอยู่นะ โอ้ เสียง่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวลูกศิษย์เอาไปเลียนแบบนะครับ ต้องหนึบๆแบบนี้ครับ อย่างครองบอลได้ครับมอโต้ไล่ เล่นด้านซ้ายมาครับเจ้าบอล บอลมาที่โบโบเข้าซ้ายโบยิงติดบล็อกครับได้ทุ่มอยู่ครับ มีการเปลี่ยนตัวครับแก้เกมอีกหนึ่งตำแหน่งครับ บอลนะเอาไว้พักแล้วก็ส่งทางด้านของเจ้าแป๊กครับลงมา อ่ะโบซัดโอ้โหผู้รักษาประตูของ บราเอฟซีครับ เหนียวเลยทีเดียวครับ บอลทุ่มครับบาลาเอฟซี ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ยังไง ออกด้านซ้าย บังอยู่ครับอยากได้ครับบาลาเอฟซีเปิดไม่ผ่านครับโบ โบคนเดียวครับโบคนเดียว ได้เปรียบครับกิว กิวให้มา ขึ้นด้านซ้ายครับจังหวะนี้แตกได้ตัดแล้วโอ้โห ออกข้างครับ บอลทุ่มครับธนาคารของบาลาเอฟซีนะครับ โอ้แก้เกมของมอโต้ครับ ลูกเกมก็ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ โดนสกัดลูกนี้โยนสุดท้ายไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ โอ้ เสียทุ่มให้กับธนาคารของมอโต้ครับจังหวะเปิดนี้ไปโดนตะข่ายด้านบนครับ อ๋อล็อกสวยครับสกิลสกิลได้ยิงลูกนี้โอ้โหฉลาดครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ อ้าวแล้วโอ้โหนี่แฟร์ก็ยังติดกองหลังครับนี่ครับผู้รักษาประตูออกมาโหม่งสกัดทิ้งครับ สวนได้ไหมด้านขวา ซาปีมาซาปีมาเลี้ยงเข้ามาแล้วได้ยิงโอ้ ติดอาจารย์ต่ออีกแล้วครับอ่า นี่ครับออกมาปิดมุมนะครับ เตะมุมเท่านั้นครับทางของมาลายสี่ สวนได้ไหม กิดว่าไง กิดยังได้กิดให้ตรงกลางมา กระชากเข้ามาเปิดฉลับลูกนี้ยังได้ทุ่มครับมอโต้ ส่งมาที่โบ นี่ครับพลิกมาไหลเข้ามาแป๊กได้เดียวไม่ถึงครับลูกนี้ครับก็หลังตัดไว้ได้ยังไงลูกนี้แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของมอโต้อยู่ครับ อ้าวแล้วโอ้โห ทัชบอลครับทัชบอล ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกเตะมุมครับ ทดหนึ่งนะฮะอาจารย์หลอดทดหนึ่งนะครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะฮะ ได้ทุ่มอยู่นะทางด้านของบาลานเอฟซีครับ ปล่อยตัวหลังครับเจ้านายครับ เป็นคนสิบเก้านาฬิกานะครับหรือว่าคนทุ่มครับ เปิดทุ่มมาไม่ผ่านครับแล้วกิวกิวล็อกผ่านมาหนึ่งกิวจะผ่านสองแต่ยาวไปอ้าวแล้วไปกองหลังนี้ไปชนกันเองครับโอ้โหทีมเยียยงครับยังลงมาเคลียร์ทิ้งครับเกือบโดนครับโอ้ไปชนกันเองเมื่อสักครู่ครับเอาครับให้ทางซ้ายมาครับมอโต้โบนี่ครับสเต็ปเทพพลิกเข้าเลยไหลเข้ามาตรงกลางล็อกเข้าซ้ายไหลไปทิ้งอีกที่ปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายครับได้เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านของมอโต้ โอ้โห เกือบแล้วครับใกล้แล้วครับทางด้านของมอโต้ครับ ครึ่งแรกครับขอสักเม็ดเพื่อตีเสมอครับเข้าในมาไม่ผ่านตั้งป้อมได้ซัดแล้วติดตัวหลังสวนกลับขึ้นมาได้ไหมบาลานบาลานไหลเข้ามาด้านซ้ายโจโจ้โจโจ้สปีดไม่ทันครับโอ้โห แล้วก็ผู้ตัดสินนะฮะของ